สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะที่ออกมาจากตลาดนะคะปล่อยเด็กทิ้งไว้ที่บ้านนะคะ เด็กเขาก็ตื่นขึ้นมานะคะโอ้โหกันดีใจหมดเลยนะคะ มีช้าๆนะคะแล้วก็แย่งตักกันนะคะ เดี๋ยวยังเก็บของนะคะ เมียวเมียว หนูเมียวเดี๋ยวเอาให้หนูกินนะลูกนะเดี๋ยวหนูเมียวก็จะขึ้นนะคะหนูเมียว หนูเมียวจะค่ะ นะคะเด็กๆถ้ามีคนอยู่บ้านนะคะเด็กๆเขาจะ ตื่นเต้นไปนิดนึงเขาก็กลัวนะคะ ดีเราต้องอุ้มเอาเราติ้งๆก่อนนะคะ ติ้งๆก็สงบลงแล้วนะคะแล้วโยกถึงอัดเดียวนะคะ อัดแล้วครั้งหนึ่งนะคะแต่มันรู้ชุลมุนวุ่นวายนะคะเลยไม่เอานะคะ เรารูปแบบที่สงบดีกว่าเนาะชุลมุนวุ่นวายไม่ดีนะคะ คืออะไรต่ออะไรไม่รู้ทั้งหมาทั้งคนทั้งแมวมั่วกันนะหมด มั่วนะคะคือเรายังไม่วางของเรียบร้อยนะคะเรายังไม่เก็บของเลยนะเนี่ย ซื้อกุ้งซื้อเนื้อมายังไม่เก็บเลยนะคะเอาเด็กก่อนนะคะเราต้องอัดคลิปวิดีโอด้วยนะคะพอถึงเวลาที่ติ้งต้องกินยานะคะ ถ้าชาหนูไปไหนหนูมานี่ลูก อำเร็ว คือเราจะถึงเวลาป้อนยาเด็กนะคะเลยเวลาแล้วนะคะมาจะถ่ายคลิปเนาะ เราจะป้อนยาเด็กกันนะคะถึงเวลาแล้วนะคะ ถ้าชาทำ เดี๋ยวก็อยากลุกขึ้นให้เห็น <laughs> อยากให้เห็นพุงหยบนะคะ ถ้าชาวันนี้นะคะโอ้ยเด็กๆก็อยากมาเห็นพุงหยบนะคะคือ เราจะเอายามาให้เด็กนะคะเด็ก ถ้าฉากก็จะนั่งตักอยู่อย่างเดียวนะคะมันจะทำตักทำไมอ่ะมันจะนั่งตักทำไมดูสิดูสิสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะผู้จอยนะคะ ดูมิวนะคะให้ดูมิวนะคะเขาดื้อนะคะเดี๋ยวนี่ให้ดูมิวนะคะ ไปเอายามานะคะมิวอยู่นี่นะคะ ดูสิ นุ้ยทำอะไร ถังขยะไม่รู้มีอะไรนะคะ คอยหาของเล่นมีอะไรนะนุ้ยทำอะไรลูก หนูทำอะไร มานี่เลย เนี่ยหนูมานี่มันมาอยู่กับพี่เต็งเนี่ยอยู่กับพี่เต็งนะ ให้ดูนะคะให้ดูเด็กๆนะคะ เต็งนะ เดี๋ยวอ้ำๆนะเดี๋ยวให้หนูอ้ำๆ เฮ้ยเห็นขาเราด้วยนะ จะต้องกดเอายามาก่อนนะคะเฮ้ย นี่นะคะเรามีป้อนยาจริงๆนะคะช่วยยาจริงๆนะคะใช้สารนะคะจริงๆเราจะใช้ มันเทศนะจริงๆชอบมันเทศแต่เขาจะให้มันเทศจริงๆนะคะ เราต้องไว้สูงๆหน่อยนะคะเราไม่รู้ขึ้นเลยนะคะเขาเป็นแมวนะคะ เขาเป็นแมวเขา เป็นแมว <laughs> เขาชอบกระโดดรถเต็มเขาก็สูงๆเขาก็กินได้นะคะแต่นี้ป้อนจริงๆเขาคงไม่เห็นจริงๆเนาะเดี๋ยว อ่ะเต้ง ป้อนเต้งก่อนนะคะ เราอยากป้อนเต้งก่อนนะ เดี๋ยวลูกเดี๋ยวนะเดี๋ยวให้เต้งกินก่อนนะลูกนะ อ๋อจนหนูไม่ก็ต้องใช้ขาแล้วนะคะ หนูไม่เคยใช้ขาก็ต้องกินด้วยนะคะ ใช้ขานี่เราจะใช้ไก่นะคะอกไก่นะคะเนื้ออกไก่นะคะ เนื้ออกไก่นะ3 คน 3 ตัวก็ชอบกินนะคะเดี๋ยวไปที่ใช้ขาก่อนนะ ใช้ขาสลัดนะคะเขาจะเอาออกมานะคะ นี่คืออกไก่นะคะ คือป้อนยาเขาแบบใช้อกไก่เนื้ออกไก่เอายายัดลงเข้าไปนะคะ เราจะไม่ป้อนผิดนะคะเราให้เต้งกินก่อนนะคะยาเต้งต้องกินก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะให้เขากินผิดนะคะคนละอย่างนะคะ ถ้าฉาจะเป็นบำรุงนิดหน่อยนะคะ แล้วเขาก็กินยาเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวไม่ถึงยังไม่ถึงเวลา อีก1 ชั่วโมงให้เขากินอาหารนะคะคือตอนนี้เราก็ เป็นกับเขาไปก่อนนะคะคือ ให้เขากินนิดๆหน่อยๆนะคะ เพราะเราไม่เห็นตัวพวกหนูเลยนะโอ้ย มีเด็กๆอยู่อย่างนี้นะคะมาจริงๆนะ ไม่ใช่สาซีน มิวหนูมีข้างบนนะคะ มีติ้งนะคะ เขากินยาเสร็จแล้วให้เขากินนิดหน่อยนะคะ แล้วถึงเวลาเดี๋ยวติ้งกระดาษอยู่นะคะคือ ถึงเวลายังคะหนูหิวแล้วนะอะไรประมาณนั้นนะคะ อ่ะหมดแล้วลูก หนูไม่ยอมนะคะหนูจะกินอีกนะคะ แม่ก็กินนะคะไก่ก็ไม่พอกินนะคะมี2 ชิ้นเองนะคะคือตอนเย็นก็ต้องกินด้วยนะคะหนูไม่ก็ต้องกินไก่กับพวกพี่ๆด้วยนะคะ เราให้ก็กินเล่นไม่ได้นะคะเดี๋ยวมันจะหมดก่อนนะคะจะไม่พอกินตอนเย็นนะคะโอ้ยคุณก็ออกโอ้ยไม่ดูนะคะ ดูหน้าหยบเนาะ โอ้ย คุณวายไข่คำปีนะคุณช้าชาไม่มีใครนะ มาให้ลูกทักทายแม่ป้าป้าก่อนนะลูกนะ ให้หนูกินไก่ก่อนนะ หนูไม่หนูอยากกระโดดนะหนูอยู่นี่หนูอยากกระโดดนะ อร่อยไหม นะก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะที่เมื่อคืนเข้ามาทักทายโยมนะคะ ใครอยากจะซื้อหวยเนี่ยดูเอานะคะหวยนะคะ ให้ดูหวยนะคะ เดี๋ยวลงเดี๋ยว โอ้ยเดี๋ยวเราไม่พอกินนะนี่หนูช้าๆ แม่ไม่ได้ดมกลิ่นใครเลยนะช้าๆแม่อยู่ของพี่ดีนะ ไม่ได้แต่ต้องหมาตัวไหนนะลูกนะ เด็กๆตัวไหนนะ มีเฉพาะพวกหนูๆเท่านั้นนะคะหนูมาดมอะไรก็นักกันหนานะคะ เราห่างกันแค่ไม่ถึง30 นาทีนะ ขอบคุณพี่ๆแม่ๆพี่ๆน้องๆนะคะ ที่มาเฝ้าให้หยกนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเอสเหลาคำนะคะ ที่อยู่ยาวนะคะ ขอบคุณเอสพี่สมัยนะคะ ขอบคุณเอส อูดนะคะ น้องเพนนี่นะคะเอสสมหวังน้องสมหวังนะคะ น้องเจเปิ้ลนะคะ คุณหนูนะคะอาจารย์ไพศาลนะคะ และน้องโคตรเพลินด้วยนะคะ แล้วก็ ใครด้วยเนาะ คุณเต็มนะคะ ใคร ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาทักทายอยู่นะบางครั้งก็ลืมนี่คุณจิราพรด้วยนะคะ แล้วก็คุณเบญจมาศด้วยนะคะ ตอนเช้าหยกจะลงนะคุณเบญจมาศเข้ามาเราคุยกันยาวเลยนะคะ พี่ๆน้องๆเนาะคุยกันคิดถึงพี่น้องๆนะคะ เมื่อคนหนึ่งหายเราก็คิดถึงกันนะขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจที่ให้หยกนะคะก็หยกไม่ได้ไปถ่ายเด็ก ถ่ายคลิปเด็กข้างนอกนะคะเพราะเด็กมันดื้อนะคะเพราะเด็กเขาดื้อนะคะขอโทษนะคะเพราะเด็กเขาดื้อนะคะพูดไม่เพราะเนาะใช่ไหมดูนั่งฟังอยู่นะคะ เรา ไม่ได้ว่าอะไรหนูนะหมดแล้วนะคะ ลูกไม่มีอะไรกินนะคะเราก็ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจให้อยู่นะคะบ๊ายบายบ๊ายบายนะคะ7 นาทีแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ